สวัสดีครับบ่าวสกลคนกาลามะนะครับผม อ่ามื้อนี้บ่าวสกลพาพี่น้องมาทำความรู้จักกับ ว่านชนิดหนึ่งครับผม ว่านชนิดนี้ก็มีชื่อว่าอ่า ว่านกุมารทองครับผม อ่า บางท้องถิ่นก็สิเรียกว่าอ่าว่านแสงอาทิตย์ หรือว่าว่านพู่จอมพล หรือว่าว่านตะกร้อนะครับผม ก็สิพาพี่น้องมาทำความรู้จักครับผมมาเบิ่งลักษณะใบลักษณะลำต้นนะครับผมว่ามีลักษณะแบบใด นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นอ่าถือว่าไม่ปิด ถือว่าเป็นอ่าไม้ดอกไม้ประดับ ที่ปลูกไว้ตามบ้านก็ดีครับผม แล้วก็ถือว่าเป็นอ่าปลูกไว้เพื่อเป็นอ่าสิริมงคล เป็นเมตตามหานิยมนะครับผม สำหรับว่านชนิดนี้นะครับผม ก็ ที่มาของอ่าว่านกุมารทองก็น่าสิมาจากลักษณะหัวแล้วก็ ลักษณะรากของเขานะครับผมซึ่งอ่า ถ้าถึงฤดูแล้งเนี่ย ใบของอ่าต้นกุมารทองเนี่ยก็สิ ร่วงหล่นนะครับผมก็ ก็ถ้าเขาขุดก็สิเหลือแต่หัวนะครับถ้าเขาขุดหัวมาเนี่ยก็สิ เห็นเป็นลักษณะคล้ายๆอ่าเป็นคือกุมารทองนั่งแท่นหรือว่าเป็นกุมารทองอ่ามัดผมจุกนะครับผม ซึ่งลักษณะก็คล้ายๆ หัวนี่คล้ายๆหัวหอมนะครับผมหอมหัวใหญ่นะครับผม ซึ่งมีรากรากก็จะเป็น ฝอยๆคล้ายๆผมนะครับ ผมเด็กน้อยมัดผมจุกนะครับผม ก็ ที่มาของคำว่าอ่าว่านแสงอาทิตย์ก็น่าจะมาจากลักษณะดอกนะครับผมซึ่งลักษณะดอกก็สิเป็น อ่าวงกลม แล้วก็มีลักษณะ เป็นพู่ สีแดงนะครับผม ก็เบื้องต้นก็น่าสิเอื้นตามอ่าลักษณะทางด้านกายภาพครับผม ก็ สำหรับอ่า การนำมาปลูกไว้นำเรือนนะครับผมสำหรับว่านกุมารทองก็ มีความเชื่อว่า เอ่อ ปลูกแล้วจะเป็นสิริมงคลนะครับเป็นว่านเมตตามหานิยม หรือเป็นว่านคุ้มภัย นะครับตามความเชื่ออ่าตามตำรา ตามคนโบราณนะครับผมว่าเชื่อว่าว่านกุมารทองนี่ อ่า มี อ่ากุมารทองสิงสถิตอยู่นะครับผม ซึ่งสิช่วยในการอ่าคุ้มครองช่วยในการเฝ้าบ้าน นะครับผมแล้วก็ดูแล คนปลูกดูแลคนในครอบครัวนะครับ เพื่อบ่ให้มีสิ่ง แนวบ่ดีสิ่งชั่วร้ายนะครับผมเข้ามากล้ำกายเขต บ้านเฮือนซานเฮานะครับผม แล้วก็ถ้าเฮาทำ เปิดกิจการ เปิดร้านค้าขายขายของนะครับผมก็ สำหรับว่านชนิดนี้ก็เป็นที่นิยมอีกชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งนำมา ปลูกนะครับผมซึ่งก็มีความเชื่อว่า สิเฮ็ดให้อ่าค้าขายดี ช่วยให้คนเข้า ร้านนะครับ ก็ จึงเป็นที่นิยมนะครับนำว่านชนิดนี้ก็ มาปลูกไว้นำเฮือนนำซานหรือว่า นำร้านนะครับผมก็มีความเชื่อด้านอ่าเมตตามหานิยมนะครับ อ่าสำหรับประโยชน์นะครับผมประโยชน์ทางยาก็มีคือกันนะครับผมสำหรับ ตัวว่านกุมารทองก็คือว่า สำหรับดอกนี่นินิยมนำมาอ่าผสมกับน้ำมันหอมระเหย นะครับ แล้วก็นำมาทาตัวที่สามารถ เป็นยาอ่าช่วย แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับผม แล้วก็คนโบราณก็ยังมีความเชื่ออีกว่าอ่า พอเวลาทาแล้วนี่ก็สิให้ เฮ็ดให้อยู่ยงคงกระพันนะครับผมแล้วก็มีอายุ ยืนยาวนะครับ สำหรับว่านกุมารทองนะครับผม ก็ สามารถนำมาปลูกนะครับผมเป็นไม้ดอกไม้ประดับให้ความสวยงามนะครับใบลักษณะ ลักษณะใบนี่สิมีความเขียว ใบนี่สิเงางามครับผม นี่แหละครับลักษณะช่อดอกครับผมนี่เป็นเป็นช่อดอกที่ ร่วงหมดแล้วนะครับผมถ้ายังบ่ร่วงนี่ดอกนี่จะเป็นสีแดงเป็นพู่ นะครับผม การนี่แหละครับมีลักษณะคล้ายพู่ก็เลยอีกชื่อหนึ่งก็เลยเอ้ยเอิ้นอ่าพู่จอมพลนะครับผม สำหรับอ่า บางท่านก็เรียกว่านตะกร้อนะครับผมก็คือสังเกตจากลักษณะ ทางด้านกายภาพของดอกนะครับ ก็ นำมาปลูก ให้ความสวยงามได้นะครับผมสำหรับอ่าว่านกุมารทอง ก็ค่อนข้างที่สิปลูกง่ายนะครับผม เดี๋ยวพ่อสกลก็สิขุดหัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าลักษณะหัวสิเป็นแบบใดแล้วก็ลักษณะต้นเป็นแบบใดนะครับตามไปเบิ่งครับผม นี่แหละครับผมก็สำหรับลักษณะหัวของเขานะครับผม สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่หอมหัวใหญ่นะครับผมแต่ถ้า เฮาเบิ่งนี่นะครับผมที่ว่าเป็นหยังคือเอิ้นว่านกุมารทองครับผมเนี่ย สังเกตจากเป็นลักษณะหัวแล้วก็ลักษณะหากเป็นฝอยครับผมคล้ายๆอ่ากุมารทองเนาะมัดผมจุก เพิ่นเว้าอืม สำหรับลักษณะลำต้นก็สิมีจุด จุดแดงๆม่วงๆนะครับผมสำหรับลักษณะลำต้น ก็สังเกตบ่ยากครับผมเบิ่งง่ายครับผมสำหรับว่านอ่ากุมารทองนี่ เพราะว่าลักษณะนี่ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม ก็สิบ่ค่อยอ่า คือว่านชนิดอื่นเท่าใดนะครับผม นี่แหละครับ ก็ การนำมาขยายพันธุ์ก็นำมาขยายพันธุ์นี่แหละครับผมโดยการแยกเหง้าหรือว่าแยกหัวนะครับผม ก็ แยกเหง้ากับแยกหัวนี่สิเป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับผม ซึ่งหัวหนึ่งก็สิแตกออกมาขยายไปเรื่อยๆนะครับผมสังเกตลักษณะ นี่หัวใหญ่แล้วก็สิมีหัวน้อยแตกออกมารอบๆนะครับ ถ้าดินมีความอุดมสมบูรณ์ก็ก็สิให้ความเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะครับผม เอ่อสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าบ่าวสกลสิพาพี่น้องไปทำความรู้จักว่านพืชสมุนไพรชนิดใดหรือว่าบ่าวสกลสิพาไปเฮ็ดหยังนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ